ก็สู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับต้องบอกสถานการณ์การท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงนี้น้องยิงออมคึกคักจริงๆนะ
ค่ะ อืม
ดีขึ้นมากเลยนะครับเนื่องจากการกระตุ้นการท่องเที่ยวของภาครัฐและก็โควิดเริ่มคลาเริ่มซาลงนะครับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวหลายกิจกรรมในเดือนกันยายนก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับและเรื่องการดูแลความปลอดภัยด้วยก็เป็นสิ่งที่ต้องควบคู่กันไปนะครับและก็เรื่องสภาพอากาศด้วยวันนี้หลายๆเรื่องเลยเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งในการพูดคุยเรื่องนี้กับท่านสุทธิพงษ์ไคลอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้อีกครั้งนะครับ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ก็เหมือนที่ผมเกริ่นไว้ช่วงนี้การท่องเที่ยวคึกคักกิจกรรม
อืม
ก็
ที่เราอุดหนุนกันมากนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับก็คืออยากเรียนว่า ตอนนี้ เอ่อการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะในหมู่เกาะทะเลใต้
ครับ
หมู่เกาะทะเลใต้คือสมุยพังงานเกาะเต่านะครับ
อืม
เอ่อก็กระเตื้องขึ้นมาเยอะนะครับอ่าโรงแรมผู้ประกอบการต่างๆในตอนนี้เปิดบริการประมาณ เกือบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
เอ่อแต่ว่าบางส่วนยังไม่สามารถเปิดบริการได้เนื่องจากว่า
อืม
อ่าต้องรีโนเวทไหมต้องต้องปรับปรุงไหมต้อง
ค่ะ
ครับ
ต้องมีการที่จะพัฒนาซึ่งต้องใช้เงินทุนนะครับก็บางส่วนที่ว่าอ่าเขาไม่มีเงินทุนนะครับ เอ่อก็ยัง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 เปิดไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าในประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เปิดบริการแล้ว ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
เข้าถึงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแล้ว
อืม
อืม
บางในแต่ในช่วงวันหยุดเต็มหมด
ครับ
ค่ะ
ในวันหยุดราชการในวันปกติเนี่ยอาจจะน้อยลงนิดนะนะแต่ว่าถ้าวันหยุดหรือว่าช่วงหยุดยาวเนี่ยที่รัฐบาลเปิดให้หยุดยาวเนี่ย
ครับ
เต็มแน่นเลยนะครับ
อืม
ในในในสถานประกอบการที่ที่ที่เปิด แล้วก็เชื่อมโยงเนี่ยคือจังหวัดสุราษฎร์ธานีพยายามเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างฝั่งทะเลตะวันตกกับฝั่งทะเลตะวันออกนะครับแต่ก็
ค่ะ
กระบี่ ภูภูเก็ตพังงานะครับสามเนี้ยโดยใช้ อำเภอที่เป็นกึ่งกลางในการเส้นเดินเดินทางคืออำเภอพนมอำเภอมันตาคุณและอำเภอคีรีนิคมนะครับก็มาผวงโดยวิภาวดีด้วยแต่ว่าในสามอำเภอหลักนี้นะครับเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่รองรับนักท่องเที่ยว
ครับ อืม
ค่ะ
อย่างเช่นพนมเนี่ยเรามี
อืม
อุทยานเขาซกนะครับ
อืม
ครับ
เรามีอุทยานเขานาในเขานาในตอนนี้นี่มีชื่อเสียงมากสวยมากได้
ครับสวยมากเจ
ค่ะ
ดู
ดีสวยมาก
ดูดูดูเจดีดูทะเลหมอกใช่ไหมท่ามกลางทะเลหมอกเลยมาพอมาที่อำเภอบ้านตาคุณเราก็มีเขื่อน
ค่ะ
เขื่อนเชียวล้านเขื่อนราชประภา
ขึ้นเชียวล้าน
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ผมไม่ อยากอยากใช้คำว่ากุยลินกุยลินเมืองไทยไปเรียนแบบเขาเขาเพราะเขาเรา
ค่ะ ก็เราสวยอยู่แล้วครับ
เขาเราช่วยแบบช่วยแบบกุยลินจริงๆนะความจริงช่วยว่าช่วยว่ากุยลินอีกนะครับพอเราช่วยมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืมเนี่ยสวยมากเลย อืม
แล้วก็มาถึงคีรัตนิคมนะครับเรามีบ้านน้ำลาดซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกตอนนี้นะครับใน
ครับ
ค่ะ
การบริหารจัดการ เส้นทางตอนนี้ตั้งแต่พนมเนี่ยเราจะมีร้านกาแฟร้านนี้ที่สวยๆนะครับร้านกาแฟที่อยู่ทิวทัศน์สวยงามซึ่งถ้านักท่องเที่ยวที่มาจากภูเก็ตมาจาก
อยู่นะครับ
กระบี่พังงาเนี่ยแวะ แวะร้านกาแฟแล้วก็เราจะมีการประชาสัมพันธ์ในแหล่งท่องเที่ยวของสามอำเภอนี้นะครับ
อืม ครับ
ว่าอยากจะให้ ขยายเวลาพักก่อนที่จะมา สมุยพังงาน เกาะเต่าเนี่ย
ค่ะ
แวะนั้นสักคืน
อ่าเว็บบนแผ่นดินใหญ่มั้ง
อ่า นั่นแวะ แวะเพราะฉะนั้นนะแวะพัน
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมั่งแวะสักคืนสองคืนซึ่งถ้าเขาติดใจอาจจะแวะสองคืนก็ได้เขาถือว่าเป็นการกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าไปซึ่งผู้ประกอบการ
ครับ
ของของเอ่อของพนมบรรตาคุณและขีรัตเนี่ยเขาเขารวมตัวกันกำแน่นนะครับ
ครับ
คือตอนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราโชคดีเรามีนายกสมาคมไม่ว่าสมาคมโรงแรมสมาคมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนนุ่มไฟแรงแล้วก็ มีมีวิสัยทัศน์ที่จะ พัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นนะครับก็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 ชื่นชมไว้ในโอกาสนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเรียนว่า เมื่อ เมื่อที่เรา นักท่องเที่ยวที่เข้ามามากมายตอนนี้นะเรามันปัญหาคือหลายประเทศ
อืม
ที่เขายังไม่ให้ ประชาชนเขาเดินทางออกจากประเทศ
ครับ
อืม
นะครับอย่างเช่นลูกค้ารายใหญ่ของเราประเทศจีนนะ
ประเทศจีนยังไม่มาที่
ค่ะ
ยังไม่มาทีนะครับรัสเซียยูเครนรบกันแล้ว
ครับ อ้าวครับไม่มาที่
อืม
ซึ่งซึ่งเนี้ยใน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 เรื่องเรื่องพวกนี้เราตอนนี้ นักท่องเที่ยวที่มามาก็มีเยอรมันฝรั่งเศส
ค่ะ
อืม
อังกฤษออสเตรเลียที่มาตรงนี้ซึ่ง <laughs> จีนเนี่ยเป็นก็จึงเป็นเป็นเป็นลูกค้าหลักนะถ้า
ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนจีนนี่มาเยอะมากตอนนี้น้อยมากก็
อืม
พอเริ่มเริ่มออกมาก็นะต่อไปอาจจะมากยิ่งขึ้นตอนนี้เขาเริ่มเริ่มให้ให้ออกมาแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะนักธุรกิจตอนนี้นะแต่แต่นักท่องเที่ยวยังไม่มาถึงนะ
อืม
อืม
คราวนี้ก็ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ได้ เสนอ เสนอโมเดลนะถือว่าเป็นโมเดลไม่รองรับนักท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
ผู้ที่หายป่วยจากโควิด
ค่ะ
ก็กระสืบเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเอ้ยทั่วโลกในตอนนี้ เรามีคนป่วยโควิด ว่าห้าร้อยว่าล้าน
ห้าร้อยว่าล้านคนครับ
ห้าร้อยว่าล้านคนแต่ว่าจะเพิ่มวันละประมาณสี่แสน
อืมตอนนี้ยังเพิ่มอยู่
เออเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะประมาณสามแสนสี่แสนเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะทุกวันแต่ว่าคนที่เสียชีวิตจากโควิดเนี่ย
ครับครับ
แสนละซองมั้ง
อืม
ประมาณแสนละซอง
เส้นละสองคน
แฟนหนึ่งก็สองคนนะ
เออ นะคือคือ
อืม
อืม
น้อยมากเพราะฉะนั้นคนที่ป่วยโควิดเนี่ย
ค่ะ
ประมาณหกร้อยล้านคนเนี่ยมันก็ให้หกร้อยล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขหกร้อยล้านตัวเลขกลมๆหกร้อยล้านเนี่ย เราข้อแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยแค่หายป่วยจากโควิด
อืม ครับ
มาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์นะมาเที่ยวบ้าน
มาเที่ยวบ้านเรา
ค่ะ
เราจังหวัดสุราษฎร์ตอนที่นักท่องเที่ยวมามากสุดประมาณสี่ล้านกว่าคนนี้
อืม
อืม
สมุยพังงานสองล้านเจ็ด
อืม
บนฝั่งนี้ประมาณ ล้านกว่าคน
อันนี้ก่อนโควิดนะ
ก่อนโควิด
นะนั้นก่อนโควิดนั้นตอนตอนที่สุดเพราะนั้นถ้าคนหายป่วยโควิดนี่ไม่ไม่นับแต่คนทั่วไปนะเอาเฉพาะคนหายป่วยข้อหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ก่อนโควิดอ่าครับก่อนโควิด ครับ อืมของหกร้อยล้าน
มาเที่ยวสุราษฎร์ก็หกหกล้านแล้ว
อืม
อืม
ถ้านักท่องเที่ยวนู่นมาอีกสองล้านแปดล้านรับไม่ทันเลย
อืม
อืมครับ
เพราะนั้นเพราะเราเนี่ยเราจะโฆษณาได้อย่างเดียวเพราะว่าเรามีห้าดีของจังหวัดสุราษฎร์
อ่าห้าดีนะ
ค่ะ
นะห้าดีเพราะว่าคนที่ผู้ผู้ป่วยโควิดเนี่ยต้องการพักฟื้นร่างกาย
ครับ ครับ
อืม
ต้องการฟื้นฟู
ห้าห้าดีที่ว่าคืออะไรบ้างครับย้ำอีกที
ห้าดีดีแรกคือเราในแสงแดดดี
ค่ะ
แสงแดดแสงแดดเกี่ยวอะไรโควิด
คนที่หายป่วยจากโควิดเนี่ยอยากได้วิตามินดีจากแสงแดด
อืม
อ่า
นะเพื่อมาเสริม ร่างกายนะครับ เนี่ยดีแรกคือแสงแดดดีดีที่สอง
อืม ครับ
เราอากาศดี
อากาศดี
อืม
สิ่งนี้พิสูจน์ได้แล้วนะเราอยู่ห่างจากอินโดนีเซียซึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ถึงห่างจากตอนใต้ประเทศจีน ซึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า จากตอนใต้ประเทศจีนก็ไม่ถึง
ค่ะ
นะ ที่แหล่งท่องเที่ยวอื่นถึงเพนะ
ถึงเพ
อืม
ไม่ว่า
อ่า
ด้านใต้ไม่ว่าพวกเราจังหวัดไหนด้านบนไม่ว่าจังหวัดไหนถึงเพแต่ของเราอยู่ตรงกลาง
ครับ อ่า ถึงเพ
ค่ะ
เพราะว่าอำเภอลานสกาเนี่ยเคยพิสูจน์ว่า อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
อากาศดีที่สุด
ค่ะ
ของเราอยู่ใน
อืม ส่วนเดียวกัน
ส่วนเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็ก็ถือว่าอากาศดีที่พิสูจน์ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันที่สามเราอาหารดี
ดีซ้ำอาหารดี
อืม
อาหารดีอาหารปักใต้มีส่วนผสมของสมุนไพร มีสมุนไพรหลายตัวเนี่ย แก้โควิดบางอย่างป้องกันโควิด
ค่ะ
ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยเขารับรองนะตรงนี้ตรงนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นดีที่สามอาหารดีดีที่สี่
ครับ ครับ
สาสุขดี อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่า ประเทศไทยเราระบบสาธารณสุขเราไม่แพ้ใครในโลกเลยนะครับเรามีโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลของรัฐและมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระจายอยู่ทั่วและที่สำคัญเรามีอสม
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ให้ป่วยจากโควิดเมื่อมาพักฟื้นร่างกายถ้าเกิดมีอาการแทรกซ้อนมีอาการอะไรขึ้นมา
อืม อืม
อสมดูแลได้ทันที
ค่ะ
อืม
เข้าสู่กระบวนการรักษาได้ทันทีเพราะฉะนั้น คอยนักท่องเที่ยวเชื่อมั่นได้เลยนะครับนี่นี่ดีที่ดีที่
ครับ
คนไทยนำใจดี
น้ำ
อ่
อืม
ใจดี
านี่สุดยอดรับรองเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องพิสูจน์ได้ได้ตัวอย่างได้เลย
ค่ะ
ที่ผ่านมา เกาะพะงันได้เชื่อว่าเป็นเมืองเวก
ครับ
workation อันดับหนึ่งของโลก นะครับแต่ว่าสิ่งที่พิสูจน์ได้อีกอย่างหนึ่งนะ ตอนที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ รัสเซียยูเครนตอนนั้นมีการโอนเงินได้ไม่ได้
อืม
อืม
ผู้ประกอบการชาวเกาะพะงันรัสเซียยูเครนส่วนมากบ้านเช้าอยู่กับ
ค่ะ
อืม
เกาะพะงันเขาบอกเขาให้อยู่หนึ่ง หนึ่งเดือนที่ไม่เก็บตังค์ก็ได้
อืม อืม
ถ้าไม่สามารถโอนได้เขาให้เนี้ยนำใจของคนไทย ให้นักท่องเที่ยวรัสเซียยูเครนอยู่ได้ต่อตลอด
อืม อืม
ถึงไม่มีตังค์จ่าย
อืม
อ่ามีเมื่อไรก็ให้
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีกันหนึ่งเดือนก็ให้ฟรี
อ
นี่นี่คือน้ำใจคนไทยเนี่ยเพราะว่าคนไทยน้ำใจดีในพิสูจน์ได้
ื ม อืม น้ำใจดีครับ
ค่ะ
เอ่อพิสูจน์ได้แล้วเพราะว่ามาประเทศไทยไม่ว่ากระเป๋าให้หรือว่าผันปรือ
ครับ
ไม่อดนักท่องเที่ยว
อืม
นั่นแหละ
นะ
<laughs> กะ
ค่ะ
ครับเออ
อ่ะ
ทีนี้พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆพันเนี้ยค่ะเรามีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวพันพรื้มั้งคะ
นะเออ คือตอนนี้เรื่องมาตรการเนี่ยเอา เมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับทางอบจนะครับก็อนุมัติทำสัญญาเรียบร้อยแล้วเรื่อง ซี ซี ที วี ทัวร์
ครับ
อืม
ทัวร์จังหวัด
อ่า
นะครับถ้ามีกล้อง ซี ซี ที วี ทัวร์จังหวัดทุกอำเภอเนี่ย
อืม
พี่น้องตำรวจนะครับตำรวจฝ่ายปกครองตัวตำรวจทหารก็สามารถที่จะตรวจสอบดูได้เดียวป้องกันป้องกันเหตุร้ายป้องกันเหตุร้ายแล้วก็
ครับ
ทุกสถานที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ได้กำชับทางเจ้าฝ่ายทางตำรวจทางฝ่ายปกครองรวมทั้งทหารที่อยู่ในพื้นที่ช่วยกันดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นเป็น บทบาทหลักที่ที่หน่วยงานทางทุกหน่วยงานที่มีเกี่ยวข้องกับการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยเขาจะดูแลอยู่แล้วแต่เนี้ยพอกล้องทีวีของอบจได้เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณทางนายกอบจนะครับตั้งแต่อดีตมาจนปัจจุบันที่สนับสนุนจนได้
อืม
กล้อง ซี ซี ที วี ได้ทั่วทั่วจังหวัดนะครับก็ก็ถือว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยต่อไปในก็เราจะเข้มข้นแล้วก็
ช่วยทางจังหวัดนะครับ อืม
อืม
มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับผม
ครับผมแต่ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะสมุยไอ้โจรกรรมเนี่ย
นะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น
สายไฟใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่เป็นสายไฟแล้วตอนนี้มันคือ
เป็นทั้งหมดเลย
อ่ามันไป คือเอาทั้งหมดเลยนะนะ
อืม
อืม
คือหมายความว่ารื้อหมดแม้กระทั่ง โถส้วม
อืม
ประตูบานหน้าต่างเลยเอาหมดคือก็ความเสียหายกับผู้ประกอบการเจ้าของโรงแรมตั้งประมาณเจ็ดสิบล้านนะนะ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วจริงๆเนี่ยมันไม่คุ้มเลยคนที่ไปค่าย เผื่อนเสียให้มันเจ็ดสิบล้านเนี่ยค่ายได้สัก
อืม
ไม่รู้เท่าไรสักนิดหนึ่ง
สักล้านหนึ่งได้นะ
ล้านหนึ่งถึงไม่ถึงก็อย่างเช่นวันนี้ประตูบ้านพอไปค่ายได้ค่ายเสร็จแล้ว
ไม่ถึงไม่ครับ เออ เออ
ราคาเป็นพันค่ายได้ยี่สิบบาทถึงไม่ถึงไม่รู้เนี่ยมันมันจะเป็นวันนี้มัน
เออครับนั่นเลย อืม
สุดท้ายเนี่ยไปค่ายได้มันอย่างนี้ก็ลักแสนเต็มทีนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่สร้างความเสียหายถึงขนาดนี้ก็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 ฝากฝาก
ครับผม
พี่น้องประชาชนนะครับต้องระมัดระวังตอนนี้เรื่องทรัพย์สินนะครับเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำจากโควิดทำให้มิจฉาชีพตอนนี้จองอยู่หมาครับผม
อืมค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่บ้านเราค่ะ
ครับผม
เออเออ
ท่านรองค่ะให้ท่านได้ช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมสนับสนุน
อ๋อ ก็
กิจกรรมวิ่งสนับสนุนกองทุนส่งเสริมแล้วก็ส่งเคราะห์พลเมืองดีค่ะ
ครับเนาะครับ ครับผมก็คือเราจะตั้งกองทุนพลเมืองดีที่จะช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนก็แล้วอย่างเช่นนี้เมื่อคราวก่อนก็มีอาสาสมัครแล้วก็ลงไปดำน้ำ
ดำน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยแล้วน้องอาร์มน้องอาร์มตรงนี้
เออน้องอ้ามน้องอ้ามครับ ครับ
เราก็มีเงินกองทุนช่วยตรงนี้ใช้เงินของ ของทางปภช่วยอยู่แต่ว่าเราไม่มีกองทุนที่สำหรับที่สนับสนุนเต็มที่ก็ทางท่านผู้ว่าแล้วจังหวัดก็มี นำรีที่จะจัดได้วิ่งการกุศลเพื่อหาเงินสนับสนุนในกองทุนนี้นะครับก็
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้คนสมัครก็เต็มที่แล้วนะเกิดว่าจะวันวันวิ่งนี่ก็ก็ก็ฝากเรียน เงินทุกบาททุกตังค์ที่ได้เราก็พยายามเอาไปเข้ากองทุนนะครับเมื่อหากระจายจ่ายแล้ว
อืม
เพื่อเป็นกองทุนพลเมืองดีที่ส่งเสริมคนได้ทำดีนะ ก็เชื่อว่าคงจะประสบความสำเร็จนะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์นี่ก็ให้ความร่วมมือดีมากครับผม
ครับ อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับผมวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณนะครับอ่าท่านสุทธิพงษ์ไพรอุดมรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาพูดเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับและมาตรการความปลอดภัยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณท่านรองมากครับ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณค่
ที่มาจะ
ครับผมครับ
ะ
นะครับแหล่ข้าว